เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องวิวกกอกนะคะอ่าวันนี้ก็เป็นวันที่ดีเลยนะคะ คุณแม่มาเซอร์ไพรส์นะคะ มากับพี่อนุวัฒน์นะคะ ยังว่าอยู่เฮ้ยรถอะไรคันสีอะไรแปลกๆมาจอดหน้าบ้านนะคะ
เสื้อก็ยับจังเลย
<laughs> ก็ แม่ดามานะคะ มาแบบเซอร์ไพรส์มาแบบไม่ได้บอกเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาไม่ได้บอกเลยนะคะ
อืม มาแล้วก็กลับพรุ่งนี้นะคะ เอฟ ซี อืม มาแล้วก็กลับพรุ่งนี้
เปิดของแม่แล้วป่ะ
มา
เจอกำลังนี่
อัน <laughs> มาเร็วกลับเร็วนะคะ มาเร็วเค็มเร็วกลับเร็วนะคะ เอฟ ซี คิดว่าจะมาอยู่สองสามวันแกบอกว่ากลับพรุ่งนี้นะคะกลับพร้อมกับพี่อนุวัฒน์ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อ่า
มามาในวันเนื่องในโอกาสอะไรครับ ขึ้นบ้านใหม่ปะได้ข่าวว่า
ไม่ใช่ทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้านของพี่
อ๋อ
อืม
ปานของพี่สาวปานนะ
อืมทำบุญบ้านของสาวปาน
อืม
คุณอนุวัฒน์บอกว่าใครจะกลับกกอกกกตูมบ้างเพราะว่าจะไป
อืม
ทำบุญบ้านสาวปาน
อืม
แม่ดาก็เลยได้โอกาสมาพรุ่งนี้ก็จะไปตักบาตร
กลับมา ตักบาตรแล้วก็กลับไปนู่น
ที่บ้านสาวปานคือ
อ๋อ
ตักบาตรเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้วเนาะเสร็จพิธีแล้วก็พากันเดินทางกลับ
อืม นะคะก็ อ่า มี เอฟ ซี แบบหลายท่านนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาสอบถามนะคะ แล้วก็ไลน์เข้ามาสอบถามเรานะคะว่าเราจะไปช่วยงานนะคะ อ่า ลุงช่างนะคะ กับป้าสวนผักหรือเปล่าในวันที่สิบนะคะ เราไปนะ เอฟ ซี ไปเดือนหน้า ไปเดือนหน้านะคะ ประมาณวันที่แปดที่เก้าที่สิบนะคะ สิบเอ็ด ประมาณนี้นะคะ อ่า แล้วก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้ถ่ายคลิปนะคะ ช่วย อ่า ป้าสวนผักด้วย จะเป็นแบบชั่วคราวนะคะ คือไปช่วยเหมือนที่ผ่านๆมานะคะ เอฟ ซี ก็ อ่า สำหรับงานองค์ปู่ก็คือเราไปแน่นอนนะคะ อ่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้แม่ดาจะกลับ แม่ดาบอกว่าอยากได้หอยนะคะ อยากกินหอย
อยากเอาหอยไปอ่อมค่ะ
เอาหอยไปออม เดี๋ยวแอดวิวก็จะเก็บหอยนะคะ แล้วก็เอาปลานะคะ กุ้งฝอย แล้วก็ผักสดไปฝาก
เอา
อ่า ป้าสวนผักกับนายช่างด้วยให้ได้กิน
กุ้งกุ้งฝอยนาเรามีบ่
ไม่ ไปซ้อน ไปช้อนเอาอยู่แก้งกอก
อ๋อมันจะมันจะได้ไวขนาดนั้นบ่มันจะมันจะทันไหมล่ะ
<laughs> ได้ใบ ทัน แล้ว
เออ
ผักก็คือไปเก็บเอาจากสวนเลยนะคะ ผักก็ไปเก็บตัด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 เอานะคะ แล้วก็ อ่า กุ้งฝอยนะคะ หนูรู้แหล่งไง
โอ้ยทั้งทั้งจะไปหาปลาทั้งจะไปหากุ้งมันจะทันไหมล่ะ
ทัน ปลาก็อยู่สระ
อืม
<laughs> ผักก็อยู่นา
ปลาก็อยู่สระแต่มันอยู่ในน้ำ
ใช่ เอ้า ข่อยก็เอาหัวอาหารไปหว่านแล้วก็ยกขึ้นมาก็ได้แล้ว <laughs> พูดเหมือนง่ายนะ เอฟ ซี แต่ท่านท่านนะคะพรุ่งนี้เราจะพากันไปหาของฝากนะคะ ก็จะมีแอดเตอร์มีแอดวิวมีนุกนิกมีพี่บีนะคะ แล้วก็มีน้องชาย ห้าคนทัน ทันแน่นอน ผักกับหอยแล้วก็ปลาน่ะได้แน่นอนนะคะ แต่ว่ากุ้งฝอยเนี่ย
ของกินอีส ของกินอีสานบ้านเฮาของแซ่บ
แมนของแสบนะคะ ไม่มีสารพิษนะคะปลอดสารพิษทุกอย่างเลยนะคะ
เขาเรียกว่าอันยังก็กุ้งเต้นใส่มะกอกนะ
กุ้ง
กุ้งสดๆน่ะนะที่ก้อยก้อยกุ้ง
กุ้ง กุ้งเต้น กุ้งเต้นก้อยกุ้ง
เออเออก้อยกุ้งตำกุ้งใส่มะกอกก็แซ่บ
อืม แมนเพราะว่ากุ้งฝอยเนี่ย กุ้งฝอยธรรมชาติเนี่ยป้าสวนผักจะชอบนะคะ เพราะว่าหนูก็อยู่กับแกหนูก็รู้ว่าแกจะชอบแบบไปตึกสะดุ้ง ไปช้อนกุ้งนะคะ วิถีธรรมชาติไปขุดอ่า แมงจีนูนนะ <laughs> ทุกคน <laughs> สมัยนั้นนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะหาของฝากนะคะ ไปให้ท่านด้วย เพราะว่าอยู่นู่นมีกินไหม
ก็มีอยู่
มีแต่เป็นของตลาดใช่ไหมเออ <laughs> แต่อันนี้เป็นของจากลุงกกอกนะคะ
เป็นของตลาด
เป็นธรรมชาตินะคะ มันก็อาจจะแบบคนละ feel กับของตลาดนะคะ อืม
ก็ก็จะมีที่ที่ประจำก็จะมี มีหมูมีไก่ของคุณแม่เพชรสมรชัยพร้
หมูมีไก่ โอ ได้กินหมูกินไก่
ที่ที่ประจำอยู่ที่ครัวกลางนะคะ
ที่ประจำอยู่ครัวกลางป้าขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่แบบดูแลคุณแม่ของหนูนะคะ คือขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็อ่ามี เอฟ ซี นะคะ คอยให้กำลังใจคอย support นะคะ แล้วก็คอยส่งกำลังใจให้กับแม่ดา Family เสมอมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันดูแล
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ของหนูนะคะ
ไม่คือคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคือสนับสนุนหมูไก่มาที่ครัวกลางอืมก็ได้กินกันทุกคน
อืม อืม ทุกคนนะ
จ้าที่อยู่ที่โคกหนองนา
อืม ก็หนูก็อาจจะแบบอยู่ทางนี้ก็คือดูแลคุณพ่อนะ คุณแม่อยู่นู่นหนูอาจจะแบบไม่ได้อยู่ดูแลคุณแม่ไง หนูก็อยู่ดูแลคุณพ่อไง
แต่ว่า อืม แต่ว่ากุ้งหอยปูปลานั้นเราไปตลาดทีถึงจะได้ซื้อมา
โอ
หรือว่าเขามาขายแม่ก็ซื้อไว้ในตู้เย็นก็ทำกินกัน
้ เออ แช่เย็นไว้
แช่เย็นไว้
ระบบแช่แข็งนะคะ
เพราะว่า กินปลาน่ะมันกินง่าย
เออ
คนมีอายุเยอะแล้วเขาบอกว่าให้กินปลาเยอะๆ
ให้กินไปเยอะๆ
อืม
บ่แม่นบอกกลางสิค่าคอ
บอ ปลามันเคี้ยวง่าย
อืม ก็ดูเหมือนคุณแม่ก็จะคิดถึงจำปากับดีบุญมากเด้อห่วง รู้สึกว่าคุณแม่บอกโทรมาบอกว่าอะไร
ห่วง
มีลูกหมา
เออมีลูกหมาน้องวีจะเอาไหมล่ะ
บอบเอา
เอาเป็นยัง
มันสามตัวแล้วเบิ้งบ่ไหวแล้ว
มีลูกหมาสองตัวที่แม่ว่าจะเอามาให้น้องวิวเลี้ยงน่ะ
อ๋อ ลูกหมาอะไร
ลูกหมาธรรมดานี่แหละแต่ว่า มันเป็นตัวผู้ทั้งคู่
โอ
คือ้ที่มันน่ารักมันไม่มีหาง
มันมีหาง
เออ
โอ้
<laughs> มันไม่มีหางมาตั้งแต่เกิด
หมาบ่มีหางอีกพี่น้องเอ
เออก็เลยมันก็เลย้น่ารักนะ
ย อืม ตอนนี้ก็คุณแม่เลี้ยงอยู่
คืออีก อีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้แบ่งเบาภาระมันมาเป็นขโยง
โอ้
เป็นสิบ
ป๊า ดมาเป็นสิบ
นอนอยู่หน้าประตูนะ
นอนนอนประตูแม่แล้วบ่
เออ
เป็นสิบ
เป็นซีฟแม่เดียวนะ
ป๊า ดตะ
ก็เลยว่าเออเผื่อ
มาสิเลี้ยงไหว
เอฟ ซี มาก็เอาไปคนละตัวสองตัวก็แม่ก็เอามาสองตัวให้น้องวิว
มันสิบ่ถือซุมนี่ยุมคอบ่ ซุมใหญ่นี่
เอากระจายมัน
เอาเป็นว่าเอาไว้ให้คนที่เขาพร้อมเลี้ยงเนาะ
เออ
ใช่แต่ว่าคุณแม่จะแบ่งมาสองตัวที่คุณแม่จะเอามาเลี้ยงสองตัวก็เอามาไว้ที่บ้านก็ได้
อืม
อืม
ใช่
เพราะว่ามันมันก็น่ารักนะสงสารมัน
อืมขี้สงสาร
อืม เห็นแล้วก็สงสารมันเผื่อ
<laughs> ค่ะ
เอฟ ซี มาก็
อื
เอฟ ซี ช่วยเอาไปเลี้ยงเนาะ
ม ค่ะก็สรุปนะคะสรุปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คืออ่ามาตอบคำถาม เอฟ ซี นะคะว่าเราจะไปไหมนะคะไปแน่นอนนะคะ เอฟ ซี
แต่แน่นอน
ไปช่วยงานใช่ค่ะไปช่วยงานองค์ปู่ไปไหว้องค์ปู่แล้วก็พาน้องออมสินไปไหว้องค์ปู่ด้วย
แล้วก็ แม่ก็มี โรงทานส้มตำ
มีโรงทานส้มตำ
ก็เลยให้ลูกๆไปช่วย
ให้ดูเออตำแซ่บว่าแซ่บก็กินโลดเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะมีส่วนร่วมส้มตำก็ได้นะคะ
สนับสนุนได้นะคะสนับสนุนเป็นมะละกอเป็นพริกเป็นอะไรก็ได้นะคะ
สนับสนุนมาได้ ไม่ คือมีส่วนร่วมสมทบ
อื
มานะนะ
มสมทบมา
จ้าเราก็จะได้มีทุนเพิ่มซื้อเพิ่ม
อื ม
จากจากของเราหนึ่งพัน
อืม
เออ
แต่มะละกอน่ะมันมีอยู่แล้วนะแม่เดี๋ยวหนูเก็บไปให้
ที่ไหน
นี่ต้นนี่ไง
อุ้ยเอาไว้กินเถอะเดี๋ยวไปซื้อเอาที่ตลาด
<laughs> เอากับบักเอาเลยแล้วเนาะพี่น้อง พริกก็มีมะละกอก็มีแต่
เราก็ไปซื้อมาก็ให้เขาตำเลยทั้งวันทั้งคืนไปเลย
อืม ใครตำคะ
เอา ก็เราตำเหนื่อยก็ เอฟ ซี มาก็ เอฟ ซี ตำเองชอ้บรสไหนถ้า
โอ
เอฟ ซี ไม่ตำเองเราก็ตำให้
ประมาณนั้นนะคะก็
นะ
อ่าประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่คอย support คอยให้กำลังใจนะคะแม่ดากับแอวิวมาโดยตลอดนะคะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่สนใจในผลิตภัณฑ์ของบริษัทมโนโฮมซับนะคะก็สามารถนะคะสั่งผ่านช่องแม่ดาแฟมิลี่ได้เลยค่ะ
เสื้อองค์ปู่ออกมาใหม่
อืม เห็นแล้วสวย
หนึ่งเก้าเก้า
แต่ยัง ยังไม่ได้ไปเอา
สวยมาก
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ บ๊ายบายค่ะ